ผมพูดชื่อนักบาสได้หนึ่งคนภายใน 30 วิ
ผมพูดได้5คน
ถ้าคุณชนะผมได้นะ คุณเอาไปเลยหนึ่งใบแดง ผมพูดได้7คน
ผมพูดได้9คน
ผมพูดได้12คน
15
คุณเป็นนักบาสไหมเนี่ย
เล่นบาสอยู่
รู้ไหมผมเป็นนักบาสเก่าโรงเรียนนะ
ผมก็เป็นนักบาสปัจจุบันโรงเรียน
อ๋อ ผมพูดได้18ครับ
19ครับ
คุณโกหก 30 วินะ ถ้าคุณไม่ได้นะ ผมจะด่าว่ากากเลย 3 2 1
เคอรี่ เลบรอนเจมส์ไคลี่ ไมเคิลจอร์แดน คารีม อับดุลจับบาร์ เดมอนกรีน เคทอมสัน แอนดรูว์วิกกินแอนโทนีเดวิส
เหลือ5วิ
แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดไทนี่ชาลีเบอร์ตัน <laughs> Oh my god, I'm dead.
เหลือ3วิ
Oh my god. Oh my god.
หมดเวลาครับ
<laughs>
ผมสงสารครับ คุณติดตามช่อง BB Bro อยู่ไหมครับ
ติดตามครับ
ถ้าคุณติดตามอยู่นะคุณเอาไปเลยหนึ่งใบเขียว
โห